ป้าบ่ตอนนั้นไปสบายกับเจ้าหั่นนะบ่ว่า
สบายดีปะลุงสบายดีพบกันคือเก่าปะลุงกับซ่องบ่าวขวัญบ้านนาปะลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เจ๊สายแดกเพิ่นก็มา
ยามร้านไพ่
ยามหลานชายแล้วก็
ร้านไพ่
หลานไผ่น้องวาคี
ว่า
วาคีม
เอ้า เว้าชื่อก็ยังบ่อยากเป็น
วาคีมปะคุณปะลุงเอ้ย
ไพ่ต่างสื่อนะ
บ่าวขวัญตั้งเอง
อ๋อ นั่นได้จังไหน เอฟ ซี สิต่างให้ได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าไผมีชื่อดีๆก็ขอให้เม้นเข้ามาเนาะ
อืม
ตอนนี้มันก็
คนยังค้นหาสื่ออยู่
ยังค้นหาชื่ออยู่ อันนี้เป็นชื่ออั่น
ซื้อเล่นซื้อเอี้ยงไปหั่นแหละซื้อ
เล่นชื่อหยังไปเนาะแต่มันก็หาชื่อจริงๆก็ชื่อบ่ได้
แต่ผู้แลบัตรใบ
เราก็ยังนึกบ่ออก
ใบแจ้งเกิดกับจังหวะกันใหม่เอาคัก
แม่น แต่นี่ยังบ่แน่บ่นอนอยู่ปะลุงเอ้ย
ๆมันเป็นตาสร้างอะไรนะพี่น้องพาดใหญ่แกะมันโตมันสิใหญ่กี่ห้องอุ้ย
บ่ให้พี่น้องประสานพาไปฉีดยานะประซักเขาก็อีเพิ่นว่าเพิ่น
เป็นตาสร้าง
นานะ
ดีใจซ้ำพี่น้อง
นาผู้หญิง
เบาครีมดีใจแฮงได้ได้ฉีดยาประซักยังเงิดอยู่
ทั้ง งามเป็นผู้หญิง
อาบน้ำก็บ่ให้
เพิ่นได้ฉีดยาปะลุงเอ้ย
แต่
ฮู้ฮู้ฮู้ลาย
เพิ่นได้ฉีดยาเข็มเดียวยิ้มเป้ยว่าซั่น
ยิ้มเป้ย
ปกติเด็กน้อยฉีดยานี่เพิ่นสิไห้สิร้องได้
มีครูแฝดพร้อมได้เลยท่อนไปคอดน่ะ โอเอะ
ได้ ได้เอ้าผู้ชาย
ผู้ชายโอเอะ
ผู้ชายสองคน
ลูกแพทย์บ่
มันแบ่ง
มันแบ่ง
โอ้ย
และแพทย์
โดยโอเอะเสียบเข้าไปบ่ได้ปาดโอเอะจน
เออ
<laughs> ปากแหละ
โอเอคุณนะ
เออ
เออเออ
อืม
โอเอ
บักใหญ่เลยบ่
กับบ่ใหญ่ปานใด
สองคนเนาะ
อืม
ธรรมดา
อันนี้นะฮะว่าลูกแม่หัวซาวนะว่ามันสีน้อย มาเบิ่งพอโว้ยอือคือเฮาได้บางห้ามน่ะน้อยๆเนาะบัดอีร้อยนี่จังได้ใหญ่สามโลปลายอีร้อยนะเต็มกระดงพัดดำคือเหลืออยู่ดำนะออกมาแต่อีเขียวไหมอันแหล่ๆคือบักหวานี่
น้อยเฮาได้ อืม
อันเฮาเฮาอยู่ในเตียงขอดนะหมอเอาหมอได้เลยเอาไปนอนตะแคงเนี่ย
นั่งอยู่ซื่อๆได้ไปอยู่ไปหลินน้องนี่แหละ
แหล่แหล่
แม่มันเองนี่อีนี่ก็ออกมากันแล้วแหละ
อือแหล่อีคือบักหวานี่แนมไปเห็นลูกนะโอ้ย
เออเกิดมาดีทันแหละ เขาจะหอมมันอีเขียว
ไปอยู่ในไฟน่ะก็ดำๆคือหลืออยู่
แล้วมันหมั่นออกหมั่นออกเนาะ
มาถึก อีลอยเฮานะมันเลยก็หมาดออกมาทางอ้ายนั่นขาวคือหนุ่นนี่
อัน หัก หักไผม่านกับบ่ทอลูกนางเงินได้เอือทอง
ในไฟนะ
อันนี้เอือทอดลูกนางเงินน่ะออกมาน่ะดำกูคนดำคักดำแน่อันแล้วแล้วเฮาคือแปลกแท้
ขาวไปทุกคน
บัดความและขาวอมชมพูบ่แม่นขาวเหลือง อมชมพูผิวงาม
อืม อืมอืม
สงสัย
อืม
สิเป็นลูกบ่าวขวัญอีกคนหนึ่งปะลุงเอ้ยขาวอมชมพู
อันนี้มันแดง
มันแดง
อืม มันแดงมันสิขาวเหลือง
มันสีขาวอันขาวเรื่องเนาะขาวแดงเนาะ
เออขาวเหลืองเหลือง
คันขาวบอกบอกนะมันสีเป็นผิวขำๆผิวปลาเริ่ม
ตอนนี้กำลังซื้อยังบ่ บ่แน่บ่นอนปะลุงเอ้ยยังบ่แน่ก็ถ้าผู้ใดมีชื่อดีๆก็ขอให้เม้นเข้ามาเนาะบ่าวขวัญก็อยากได้ชื่อที่มันดีๆหั้นแหละ
ยังบ่แน่
เมียเพิ่นก็ออกอาบน้ำผมเขาบอกไปถ่ายเอา
น้องมวยเพิ่นก็
ถ่ายเอาตอนปลาปูได้เลย
อาบน้ำปะลุงเอ้ยก็เราก็บ่ได้ไปถ่ายหยังดอกเพิ่น มันยังยากเนาะ
อืมถ่ายเอาสิเป็นหยังกะคันแนมเขาเจ้านุ่งสิ้นนุ่งเสื้อก็บ่เป็นหยัง
บัดบ่ได้นุ่งนี่ติ
บ่ได้นุ่งซะบ่
นุ่งเลยหัดเอิก
เออหาเอิ้นซื่อๆบ่เป็นหยัง
แล้วล่ะบ่มากันแล้วปะลุง
ไม่หวานแล้วก็ใส่ถุงแม่
เด้ใส่
มาเป็นที่เรียบร้อย
ไอ้นุ่งตำตำสินะอย่านุ่งอย่าหัดลง
นุ่งตำ
ปารีเพิ่นมากำกับแต่เช้าผู้จะได้ก็ขอบพระคุณปารีเพิ่น
ลุมสะบื้อพี่
มากำกับร้านแต่ผู้แลแต่เช้าๆผู้แล
บ่ต้องหัดแหนน
เอานุ่งรวมก่อน
แหนน
รวมรวมโลดหันนุ่งลุมสะบื้อ
ได้อยู่เอานุ่งเลย
ต้มได้บ่
อือไปนุ่งหิ่งลงที่จะไปพุ่งโชน
เขามุ่งก็ต่อปะลุงบ่าวขวัญก็ได้
ออกมาลง
ของเฮานี่เด้
ออกมาลงแล้วนุ่งเถิง
เบิ่งเบิ่งหน้าลูกชายอุ้ยเบิ่งหน้าลูกชายอีกครั้งหนึ่งปะลุงเอ้ยอุ้ยเพิ่นบ่งอแงเลย
อยู่นี่
อืมน้องมวยอ้ายหน้าเพิ่นนะลูกชายข่อยอ้าหน้าเต็มมึงเรื่องอยู่ปะลุง
ของยังทำแม่
หน้าตานะมันเป็นคือพ่อน่ะบ่เป็นตาสั่งแบบแม่มันเป็นตาสั่ง
ว้า โอ้ยหน้าตาคือพ่อบ่เนี่ยอุ้ยฉกมวยอีกปะลุง
เฮ้อ
พูดอุ้ยอุ้ยอุ้ยสังเกตอุ้ย
น่าซื้อ
มากูนาไปใช้ทุ่งมือ
อืมอืมอืมพอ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 
ไว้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 
เปิดดูตานะขวัญตามันนะขวัญ
นี่
อืมอืมน่าซื้อตาสั่ง
ป้าเพิ่นสิใส่ถุงมือให้แล้วปะลุงเอ้ยมาเบิ่งกัน
อมมือแล้วน่ะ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 
ไว้ไว้ไว้
ไปเบิ่งกันแม่เท้าเพิ่นอาบน้ำให้มันได้เห็นเป็นตาสั่งพี่น้องเอ้ยอุ้ยลุยอยู่
เดี๋ยวใส่ได้เพิ่นก็
อืมเอาเอาเอา
มาเบิ่งลานทรายปะลุงเอ้ย
เอา
บ่าววาคิน
ว่าคิม
วาคิมวาคิน
เออขนาดรับ
อืมรับใส่หม้อโอ้ยเอามือ
อืม
ออกลูกหลาพอเอามือออกโอ้ย
อันน่ะนะซูโอ้ยหน้าไปลอยไปเละ
แม่น
มันอันหน้าตามันงามคือแม่มันไปคือมึงน่ะบ่งาม
หนาใหญ่ๆมันมุนได้นี่นะมันมันแบบเดียวบักม่อนนะ
เออ
งามคือแม่มันเนาะอลิ
อืม
มันได้พอมันผู้จักเอื้อยเอ๊ะปะลีบ่มั่นใจว่าได้พอ
แม่มึงหนาอีกเด้แม่มึงหนาพออีก
ยังหาพอกันนาลูกมันคือแบบว่า
คนละที่
พี่พี่มันมาพี่แนมเบิ่ง
อันเห็นอะไรอันฉินนะบ่เห็นอะไร
เอาจะเอามาห้องอันนี้
อ้าวสีมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จาม
เพิ่นยังบ่ทันเห็นหุ่งเลยเนาะ
โอ้ยมึงก็สร้างว่าได้บักอันนี้ตันเห็น
โอ้ยลูกหลาข่อย
หลายสองเดือนมันเห็น
เพิ่นยังบ่ทันเห็นถุงเด้อ
ลูกหลาข่อยโอ้
ดมมึงดูขวัญหอมมึงดูกันแพงหั่น
หอมเพิ่นเบิ่งได้
อืม อืม
พอเห็นลูกเขามันนี่ท่อนเอ้ยออกมานะแก้มคามโหลดนะแก้มโดดพี่
นอนลงสัก
ไผ
โดดพี่
ลูกไผ
มาป้าไป
มื้อนี้นะ
จาก
หา
เออแถวแถวห้องหมอนะ
คามมันเลยคือ
อืม
เออมันตามเมาหัว
มันเป็นยัง
คือ
หญ้า
ใหม่เอ้ยเก็บไป
คนสามเดือนนี่ได้
เอ
แล้ว
หัวก็เป็น
คือคนเดือน
อ
อืม
มื่นตาแท้ๆหาก็ออก
ท่านว่าอยู่ว่าเช้ากูยิ้ม
โอ้ยน้องกู
เออ
เฮาผู้นั้นเราก็ยิ้ม
น้องมวยเพิ่นต้องกินน้ำปะลุงเอ้ย
บ่แม่นว่าเห็นจักหน่อยนะสะออนแพงอยู่ หากอยากได้อยู่ลูกนะเป็นหยังจังว่าบ่เอาหลาย
เจ็บบ่
บ่แม่นเลี้ยงยาก
แม่นเอื้อ
เป็นไข้เป็นหนาวนี่เว้าพื้นยานั่นกระสอบปุ๋ยป่านมันยังน้อย
อืม
อ้าข่อยก็ข่อยบัดเขาเรียกผู้หญิงนะแนวนั้นข่อยจะไปการเมืองนำผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าข่อยนะคันผู้หญิงนะ
แถมขี้ให้อีก
เลี้ยง
อืมจะเอาหลายๆจะเอาอีกจักโลหนึ่งเนี่ย
อืม คันฮู้ๆบ่ให้บ่ฮ้องนะก็อยากได้อยู่ ลูก
นั่นหูได้นี่นะ
แม่นอันนี้เจ้าบ่ได้นอนเนาะ
โอ้ย
หูได้ไอ้บักคำ
นั่นนั่นนั่นเพิ่นบ่ทันกินนมได้ปาลีเอ้ย
ฮันเด้ฮันเด้อยากได้นะเอา
ยังบ่
ยัง
มือยัดเข้าปาก
ใส่เพิ่นกินอยู่แหละ
ฮันเด้ฮันเด้
ให้ดูด
แต่นมแม่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่กิน
ให้ดูดเด้อบ่ให้กินให้มันดูด
กระบีบเอาน้ำนุ่มเรืองเด้ใส่ปากเพิ่นเอาไปก่อน
บีบน้ำนมเหลืองใส่อันนั้นเด้
ใส่ย่างก็ใส่ปากเลยแหละมาลอยใส่ให้เนาะ
เพิ่นบ่กิน
ติ้งหน่อยหนึ่งแล้วผัดอะนะ
อืม
นอนเงียบ
อืม
น่ะนอนอีกแหละเห็นได้สะ
จ้ะ
นอนอีกแล้วปะลุงเอ้ย
อุ้ยยังขูดหนาแบบนี้
บ่บาดมาแต่เกิดพุ่น
มือเพิ่น
หึ
บาดมาแต่เกิด
อันนี้ไหน
เพราะว่าหมอเพิ่นดึงเด้
ห้อยเลือห้อยเล็บมันบ่ ห้อยเลืออัน
ข้างกับบาด
ยันห้อยเล็บเขาถือเขาเล็บมัน
เส้นเลือด
ห้อย
เล็บ
เพศ
เล็บเพิ่นดึง
ทึก
อือห้อยเล็บเป็นเพศหมอน่ะแม่น
ข้างกับบาด เขาดึงข้างเพิ่นออกเพิ่นออกเนี่ย
อืมยังไม่ปล่อยห้องยัง เนี่ย
อันนี้ค่ะอับมันนั่นแหละ
แม่นบ่
เฮ้ยไปตาสั่งเนาะสุเนาะ
เอ้ย
แม่นบ่มึง
ข้างกับอันคอนะจุ
อื
แค่นั้นแหละ
ม
อืม
ตีบ่ลูก
มึงใหญ่กว่านี้ซะก่อนคือสิอั่น
อ้ายอ้ายอ้าปากแล้วอ้าปากแล้วอ้
เออเห็น
อ้
เห็
าย
าย
นป้ามาต้องเอานี่เสร็จออก
ตีบ่นมนี่
บ่เอามันหนุนนมแมวหนูของมัน
กูอยากให้มันดูดนมนมมวยนะจักหน่อย ดูดให้มันจังน้ำนมจังมาไว
ผู้เอาหน้าปารีเพิ่นเอาหน้าออกเบิ่งดูผู้
อืมอืม
อุดมาบอกแล้วว่า
บานเพิ่งวึ่งอยู่
หืม
มันสิดูดอยู่บ่
มันคือรับผักไปหน่อย
เอามาบางใด
ให้มันให้ซะก่อนอีกละ
ถ่ายมันมันบ่หายจะถือ
ให้เพิ่น
บ่ให้ก็ยามันให้มัน
ยังมันหาย
อุ้ยซบเพิ่นซบเพิ่น
ดีแล้วมันบ่ให้นะดีแล้ว
หน้ามนคือแม่
อืมอืมอืม
แต่ได้
เอามือออกมาดิลูกเอามือออกมา
แต่รอได้พ่อได้ปะลุงเอ้ย
ทุย
น่าค่ะ มันขึ้นหนามันนะท่าน
มันตาสั่งนะสิเก้ยมวยเอ้ยกูหึนได้มวย
อื ม ดูกูเอิกนะนะเอิกกับบัก
ผู้
มาเบิ่งในอีแม่อีมาเฮ็ดเนี่ยนี่เฮงมาเฮ็ดอึง
ใหญ่
เบิ่งได้กว่า
ลึงอยู่จะเบิ่งดู
หุ่นเฮาก็
เด็กน้อยเราบ่เคยเห็นมันจะเป็นตาตีปานนี้ได้
อืม อืมลูกแขนกับบ่แม่นที่น้อยชมน้อยได้
อืม
ปาลุงได้ยินเสียงยายบุญรอดอยู่บ่ปาลุง
อ
อืม
เสียงฮือๆโลด
ืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปจะช่างจะลูก
เฮ้ย
ว้ายว้ายเพิ่นสิสกมวยปาลุงสกมวยอุ้ยกัน
อืม
อีอี
แน่
เออ
อ้าย
เออ
หาว
ห้องแล้ว
กวนโลดกวนให้ตื่นนี่กินคือให้กิน
ฉะนั้นแหละแม่
อืม
นม
งอแง
แต่พระเอฟเบิ่งตะกี้กามือเบื้องหนึ่งอัดหนา
เออเพิ่นอัดหน้าได้
อืม
เพิ่นจะเบิ่งหน้า
เพิ่นบ่ให้เห็น
อาย
ก็บ่ได้
หน้า
ดูดจอกจอก
อันน่ะดูชู
ประมาณนี้
อยากกินนม
เอาดูดมวยเลย
สมัครน้ำลายมาจากออกๆนะอลิเหงือกหัวมันขึ้นดู
จะมาขี่แต่ไหน้วะไหนวะ
โอ ยลูกหล่ะ
สมัครน้ำลายขี้เธอข้าคอ
เพิ่นหาก็ขี่ไปเมื่อกี้นี่
บ่ขี่ตะเดดมันน่ะนั่นนั่นไม่
น่ะให้บอก
อ้ายโอ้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 ยลูกหลา
ลิ้นอยู่คอมันเหนียว
เอาเงียงเอาอันเงียงมันลง
พ่อ โอ้ยเจ็บคอโอ้ย
โอ้ บ่เจ็บแบบว่าขี่ตะเดดในในคอมัน
อืมชีสเลต
มันบริกินน้ำคอมันแห้ง
เอาหน้ามาหยดนะกว่า
อืม
น้ำอนามัยอันนี้เลย
เอาน้ำกาหัวเชื้อหยดใส่
เด้นำเก้าเสือใส่อันนั้นเด้
เอาใส่ชำลีเลย
เต่านุ่มมันหลดแล้วนะใช้เต่านุ่มมันนั่นหนึ่งแล้วก็
เต้า เต้ามันมีสองเต้าเด้
เอออันนี้กระตาน่ะน้อย
เต้ามีสองเต้าเด้น้องมวย
มันปะ
บ่หายบ่หอม
อ่ะเอาตัวนี้เลย
โอ้ย
กำลังซอยกันเฮ็ดปะลุงเอ้ย ผู้อยู่นอกก็พ่อพ่ออยู่พ่ออยู่นอกผู้อยู่ในก็พ่ออยู่ใน
อืม
พื้นพี่น้องในลานไส้
อืมคืน
มันใส่ก็ได้มันเป็นตะตีก็ได้อ
อืมให้จะสั่งใช่ไหม
ตั้งอยากได้ผู้หญิงอยากตั้งเสือนน้องน้ำเพชรเพชรเออน้องเพชรน้ำหนึ่งออกมามีห่ำ
อุ้ย เพชรน้ำสอง
เป็นเพชรน้ำซอง
เห็นน้ำสองบ่ตื่นแม่บ่ครับตื่นแม่บ่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ยลูกเอ้ย
คนน่ะ
จะสั่งได้เลย
เอาไปดิ
เห็นดิ
ยอดกับปากกูเนี่ย
พอมาฮอดนี้ก็สมาพระควรแล้วปะลุงให้เพิ่นหยอดน้ำให้เพิ่น
ในลูก
ใหญ่ลงคอนะ
นี่
อุ้ยกินแล้วพอมาฮอดนี้ก็สมาพระควรแล้วบ่าวขวัญก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายด
นอน อืมีสบายดีบ่คำกับว่าเนาะบ่คำ